สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะคุณพ่อจะขึ้นต้น ลำไยนะคะดูสิ
วันนี้เรามาเที่ยวสวนค่ะบ้านนักคอง
ผลไม้นะคะ นวลไปแล้ว
บอกยายนี
ตรงนี้เลยนะ
วันนี้มาพบเจ้าเรือนค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มาพบพี่น้องค่ะ พาหลานมา เยี่ยมคุณปู่คุณย่า ที่มาที่สวนนะคะ มาที่สวนก็คือ ดูสิโอ้โห เนี่ยละไมนะเนี่ย โอ้โห ดูสิ ตอนนี้กำลังหาวิธีการที่จะเอาละไมลงมา หาวิธีการที่จะเอาละไมลงมา ลุงอ่ะคุณ ลุงดี นักคองนะคะ จะเอาละไมให้ จะเอาไปฝาก นะ แล้วนี่ค่ะ <laughs> ผู้กล้าของเรา ผู้กล้าของเรา ผู้กล้านี่ระวังมดด้วยนะคะ ฮ่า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  ไม่ได้นะถ้าไม่มีนั่นแต่เดี๋ยว ป้าลื่นนะ ป้าปีนเป็นไหม เนี่ยถ้าไม่นั้นต้องให้ ผู้เชี่ยวชาญนะ โอ้ยเชี่ยวชาญอยู่แล้ว เชี่ยวชาญไม่ว่าค่ะ นั่นแน่ คือน้ำหนักตัวก็เพิ่มแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ ใช่ มีเชือกผูกเอวด้วยเหมือนลิงเลย
คือก้นกองอะไร
โอ้ยต้องขึ้นสองคนแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวเราคนแบกให้ ไหนจะกล้าล่ะ
ไปแล้ว ขึ้นไปหาลูกละไมนะคะคือแบบสูงมาก
มันสูงจริงๆ
นะคะ
ป้าเป็นหมีโคล่า
นี่นะคะลูกละไมคือเยอะนะคะลูกใหญ่อ้วนเลย อ้วนเหมือนคนปีนเลยนี่ โอ้โหนะคะตอนนี้นักคองขึ้นไปด้วยอีกคนนึงไปช่วยกัน แต่ขึ้นเร็วมาก <laughs> นักคองขึ้นเร็วมาก โอ้โห ขึ้นเร็วมากจริงๆ
อ๋อเป็นนักปีนต้นไม้ระดับโลก
สุดยอด
ชิงแชมป์
ค่ะ ระวังนะคะระวัง
อุ้ยกระรอกบิน
มีกระรอกเหรอ
อุ้ยกระรอก
ตัวอะไรเอ
กระร่อก
ย ตัวอะไรนี่น้อง
กระรอก
ใช่เหรอ
กระรอกบิน
บังคับแม่ไก่เหรอ บังคับแม่ไก่เหรอ ตัวอะไร กระบาง
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยลงมาชมหน่อยได้ไหมตกใจแล้วนั่นน่ะ
ใครอะอะไรคือกระบางอ่ะ
เนี่ยตกใจแล้วอ่ะเขาตกใจแล้ว
เมื่อกี้มันบินมาเกาะเลยนี่
ใช่ใช่ กระรอกบินนะคะกระรอกบิน
นั่นกระรอกบินเอาหายไป
เขาตกใจแล้วว่าเขาขึ้นไปข้างบนสุดเลยอ่ะ หนีอ่ะ ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยขึ้นไปที่ยอดสุดเลยอ่ะขึ้นหนีอ่ะ
แล้วเห็นแล้ว ไหนอ่ะ
ตกใจไง ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูที่นคร กับ นี่นะคะ ใหญ่มากจริงๆคือนี่ลูกละไมนะคะเนี่ย
ขันขึ้นไปแล้วนะขันบ้าเลย
เจคะ
กะละมัง
อัดวิดีโอค่ะ
ขันไม่ได้มันเต็ม อุ้ย ยุงเต็มหน้าเลยไม่เห็นเหรอ
นะคะ นี่คือโอ้โห
เป็นลูกลำไว้ที่เลย
เด็กๆหันมาหน่อย
ยุง
ยุงกัด
เฮ้ยนู่นนู่น
อุ้ยไปไหนแล้วอะ
ไปนู่นแล้ว
ไวมากเลยนั่นคือบิน
มันบิน เป็นกระรอกอะ
กระรอกบินนะโอ้โหขึ้นต้นไม้ไวมากเลยโอ้โห
นู่น กระรอกบิน อุ้ยเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะมันที่จริงมันเห็นเป็นการ์ตูนนะแต่นี้มันอยู่ในป่า
ตัวจริงโอ้โห
ตัวจริงอันจริงเลยปีนจริง
สุดยอด
อันนู้นก็เป็นจริงนะ โอ้อันนั้นกระรอกปีนอันนั้นกระรอกปีน เข้ามากดก็ทำไม
เทใส่กระสอบเหรอ
เอา ก็ยังไม่ยืด
ตอนนี้เดี๋ยวให้
กระรอกมันบินไปแล้วพี่ไปดีกว่า
คุณนะ ให้ย่าเอาให้ย่าเอาให้ให้ย่าเอาให้ ไม่มีความชำนาญเชี่ยวชาญ
ว่า
ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ผู้เชี่ยวชาญค่ะ โอ้เต็มเลย หล่นแล้ว ปลดทำการปลดลงถัง โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะ เก็บกันสดๆเลยเห็นไหม ตายแล้ว โตมากเลยอ่ะโอ้ยละไมแล้วน่ากินอ่ะ สุดยอดเลยนี่เรามาแล้ว ค่ะ โอ้โหยแบบ ดูสิ เนี่ย เยอะเลยอ่ะ ลูกใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าลองกองเลยนะเนี่ย
ผมมีไปสบายได้
โอ้
มากับหวานเนี่ยหนู
โหจริงนั่นแหละทำยังไงไม่ให้มันเหี่ยวทันพรุ่งนี้ทันไหมอ่ะนี่
มันไม่เหี่ยวหรอก
อุ้ยสวยมาก
พวกนี้อยู่ได้เป็น10 วัน
ใช่ เนี่ย
สวย
สวยมากเลย ค่ะ
แล้วนี่มาแล้ว
ไม่เหี่ยวแน่นอน พรุ่งนี้ทันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นละไมดีกว่าไหมนี่ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ยเอาละไมดีกว่า จริงค่ะ จริง หนูขอใบสดไปด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเอาใบสดไป ค่ะ เดี๋ยวมีให้ พี่สายยันช่วยจัดช่อให้หน่อย
ใบสวย
ค่ะ ลูกละไมสวยกว่าจริง ๆ ด้วยค่ะ ลองกองมันหมดหน้าแล้ว สงสัยต้องเอาละไมแล้วค่ะ
มันไม่สวย
ค่ะ ใช่ละไมจะสวยมากเลย เพียบเลยอ่ะ แล้วอ้วนๆหมดเลยอ่ะ หวานอ่ะ ชิมหรือยังอ่ะ
ชิมหวานเจี๊ยบเลย
ชิมด้วยอ่ะ โอ้ยนี่จ้ะ หวานมาก
ตอนนี้ออกเนี่ย ไม่อีกเลย
ละไม test ก่อนนะคะ test ลูกละไมหวานว่าหวานหรือเปล่า
ลุงกินไหม
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ รู้สึกว่าจะดีกว่าลองกองซะแล้วค่ะ จริงๆป้าหวานมากเลย หวานแบบไม่มีรสอะไรเปรี้ยวผสมเลยอ่ะ จริงๆอ่ะ
มันใจเย็นแล้วมั้ย
มาแล้วมาแล้วอีกท่านหนึ่ง <laughs> เอาปลามาเดี๋ยวจะจัดให้ เดี๋ยวดูนะนี่อีก กำลังจัดช่อให้นะโอ้โห ดูสิ
แม่ใส่รุ่นที่พ่อลูก
ไม่ต้องเอาแล้วอะค่ะลองกอง
เรื่องหูแลที่ชอบ
<laughs> สงสัยละไมแล้วอะค่ะ ไม่เดี๋ยวฉันบอกพี่ทราย ละไมอะสวยมากเลยแล้วมันทันแน่นอนอะพรุ่งนี้อะเราเอาไปอะ ใช่
หาอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเรื่องเหี่ยวนะไม่มีปัญหา
ไม่มีอะ มันไม่มีปัญหาเลยอะกับเรื่องเหี่ยวด้วยอะ
ไม่มี
ถ้าลองกองผิวมันยังแห้งลงแห้งลงอะ
ไม่มีปัญหาเลย
สุดยอดเลย
ใหญ่มาก
โอ้โห
รับรองได้เลย
เห็นไหม
แต่ว่าสุดท้ายจะให้ถูกลม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าถูกลมมันจะเป็นสีถ้าเก็บไว้ที่เก็บไม่ถูกลมมันสีอย่างนี้เลย
โอ้เดี๋ยวเราต้องแบบแพ็คนะแพ็คนะอย่าให้โดนลมเลยเดี๋ยว สงสัยต้องเป็นลำไมแล้วอะ โอ้โหวันนี้ต้องขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีมากเลย นะคะป้าสาวนะคะ น้าคองแล้วก็ นะคะลุงดีเห็นไหม
รู้หัวหน้าเผ่าด้วยนะ
มีหัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่า
<laughs> เขาบอกว่ามีหัวหน้าเผ่าที่นี่
นี่หัวหน้าเผ่าคือ
ผู้ดูแล
หน้าเผ่าบ้านตัดสิ
นะคะบ้านตาเสกค่ะ
ลูกขายไปหัวหน้าเผ่าสักลูกสิ
<laughs> นี่ค่ะ
เรื่องเลือดนะ
นะคะ
นะ
นี่ค่ะคุณลุงอะไรคะ คุณลุงอะไรนะคะ
ยิ้มยิ้ม
คุณลุงยิ้มเหรอคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อเราก็
อื ม
นี่คือน้ำด้วนพวก
ไม่ไปไหนออก
<laughs>
ไม่
อืม ค่ะ
บิดได้ไหม
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะท่านผู้ใหญ่ที่จัดหาให้วันนี้ นะคะสำหรับผลไม้ ที่จะทูลเกล้าถวายนะคะ พระบรมโอรสาธิราชนะคะ เพียบเลยอะค่ะ เยอะมากจริง มีอีกบนต้นมีอีกเลยค่ะทั้งหวานทั้งโอ้โห ใหญ่อะค่ะผลใหญ่เท่าลงกองเลย นี่ค่ะสิ่งที่จะต้องมา ด้วยตนเองในวันนี้นะคะขอบคุณมาก นะคะวันนี้ ค่ะ